พอกูขายปุ๊บอีกอีกวันหนึ่งบัฟเลย
เป็นสิบล้านเลยอ่ะ
เอออีกวันหนึ่งบัฟเลยแท็ก กูน้ำตาไหลเลย
ปาปาปาขึ้นรถเติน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 ขึ้นรถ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  ไปนี่แหละเราจะทำยุทธหัตถี เฮ้ยทำไมเขาอุ้มเราเขาไม่เห็นมีห่อไม่ได้เลยวะเขาห่อได้ทุกเม็ดทุกหน่วยเลยวะเขาอุ้มเราอะ นะ
อยู่พี่เซิร์ฟ
อะไรนะ
ห่อไม่ได้ประมาณ
ไม่ได้เยอะรอดอ่ะห้าคนอ่ะแปดรอดอยู่ตรงตรงนั้น
หกเจ็ดคน
อ้าวเหรอ
ผม
ห่อไม่ได้เหมือนกันเหรอ
ผมมาห่อได้แต่มันไม่มีถุงศพ
ก็ห่อไม่ได้ผมเห็นห่อไม่ได้แค่สองสามคนที่เหลือมันเกมเลย
อ๋อ
โดนตำรวจยิง
ห่อไม่ได้เหมือนเราดิ
ที่บวกเลย
โอเค
มันห่อมันห่อมันห่อช้า
ผมมันไม่มีถุงห่อไม่ได้ห่อไม่ได้
มามาขึ้นรถไอ้บ๊อบขึ้นรถไอ้บ๊อบขึ้นรถบ๊อบ ขึ้นรถขึ้นรถ
ไอ้บ๊อบไปเยี่ยว
อยู่มันอยู่ไหนวะเนี่ยไอ้ยังมันเลือก map เยอะจังวะ ควย map มึงเยอะน้อยสัตว์ควยไอ้เหี้ย map มึงเยอะเนาะ map ตัวตัวแข่งอสามเนี่ย ยี่สิบยี่สิบอ่ะนี่ ไอ้เหี้ย map มึงเยอะดูดู map พวกมันดิ มันไปไหนเนี่ยนี่อะไรเนี่ยไอ้เหี้ยกูไปดำน้ำสู้ไอ้เข้เหรอ คืออะไรวะมันมันส่งมาที่นี่วะ ไม่ให้ผมไปซัดกับไอ้เข้เหรอวะ อ๋อ
เออตอนชุบไม่ต้องพูดวอไม่ต้องกดวอแล้วนะมึงชุบอะ หัวมึงเชิดแบบมึงเชิดจัดอะ
นี่เหรอ ไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบมันไปไหนวะไอ้บ๊อบอะ
เยี่ยวมั้ง
ไม่เป็นไรวันนี้ให้เป็นวัน Leopard Day วัน Leopard Day ถือว่า
ไม่ใช่มันไปแล้ว
มาได้พร้อมแล้วไฟท้ายแล้วเนี่ยไปเพื่อนไฟท้ายไฟท้ายไฟท้าย
มันมันพร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้วมันส่งมาให้กูแล้วเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เนี่ยปั๊มโพรวมอ่ะปั๊มปั๊มอะไรวะปั๊มสายเมืองอ่ะ
ก็
ปั๊มตรงสุสานอ่ะ
อู่แท็กซี่อ่ะ
แท็กซี่แท็กซี่แท็กซี่ ไอ้อันนั้นมันที่ฮิตเลยนี่หว่าที่ยอดนิยมซัดกันเลยนี่หว่าตรงนั้นอ่ะ
บิลาดูลาดูลา
อะไรอ่ะ
สวนมีดต่อหน้าต่อตาผมพี่เต๋ยหลอนไปหมดแล้ว
เฮ้ยไอเวมึงเอาถังน้ำมันออกจากช่องมึงได้ปะขอร้องละ ไม่มีใครเอาถังน้ำมันใส่ช่องกันนะเว้ย
ไอ้มันชนเฮียแล้วแม่งไปทั้งทางเลยเนี่ย
มันไม่มีใครเอาถังน้ำมันใส่ช่องกันนะเว้ยคนเล่น FiveM อ่ะ
ใส่เพื่อนอย่าว่าเลย
ผมใส่พี่
โอ้โหเฮีย
ใส่ไว้ทำไมวะ
ของไม่คุยด้วยนะเฮีย
ใส่ไว้กัน
น้ำมันหมด
ไงแต่ใส่ไว้แถบอื่น
โอ้ยมึงก็ห่วงเวลาลีเกินเป็นชั่วโมง
ใส่แถบอื่นใส่แถบอื่นมันใส่แถบอื่นมันไม่นี่ไม่เป็นไร
มึงค่อยใส่ตอนที่แบบว่าอาจจะห่อนั่นค่อยใส่
ไม่ตอนอุ้มค่อยลากมาใส่ช่องก็ได้
ที่แบบกำลังจะห่อน่ะค่อยลากมาใส่ช่องก็ได้
เออแต่จริงๆเออลากมาก็ได้นะ
ปัญหานี้ แค่แค่ไม่กดโดนมันก็ไม่มีปัญหาแล้วป่าวะ
ไม่เกี่ยวกับโดนถ้าไม่อยากให้มีเอาออกจากช่องไปเถอะ
ไงสัตว์ลันสัตว์ลัน
เมื่อกี้ไอ้เหี้ยเวฟักถังน้ำมันประมาณห้ารอบอะสู้กับเขาหนึ่งหนึ่งสามสี่รอบห้ารอบได้
ไอเวมันจะอย่างงี้เปล่าพี่ลาดแล้วแบบเผาหรือเปล่า
ต่อให้ตายเลย
จะเสียเวลาขึ้นรถไปสตาร์ทหรือไง
ไปเติมมันก่อนนะก่อนฟัดอะเติมมันก่อนนะแวะเติมมันก่อนนะไอ้เหี้ยเติมตรงนั้นปั๊มมันอยู่นะเว้ยมันเติมตรงนี้ได้นะร้านแดงอะ
ปั๊มหลังร้าน เจ เค ก็ได้พี่
ถ้ารอบนี้เขาลงหลังอีกอ่ะผมจะยังไม่ไปไกลนะจนกว่าจะเราจะเล่นได้ก่อน
ก็ได้
ครับตีน
ลงหลังบ้านเหมือนกี้อ่ะ
อะไรนะตินว่าอะไรนะ
เขาจะลงหลังบ้านมาเอาพวกผมก่อนถ้างั้นผมจะไม่ไปไกลไป
อ๋อ
อยู่กับเพื่อนก่อนก็ได้ตีน
ขอขอที่โล่งนะเวลากลับขอที่โล่ง
ถ้าเกิดเป็นแมปนี้ผมว่าซ่อนพุ่มก็ได้นะพุ่มก็
ไม่พุ่มเออพวกพุ่มอ่ะมันมันไม่มันไม่หากันเลย
จริงๆใครใครก็ได้อ่ะหมายถึงว่าถ้าตีเสร็จก็อุ้มไปเลยไม่จำเป็นต้องวิ่งอุ้มมาหลังบ้านอย่างเดียว
แกแม่งไอ้พุ่มนั้นอ่ะแม่งวิ่งผ่านเต็มเลยเห็นไหมวินที่ใช่ไหมไม่เจอเพื่อนมันเลย
เอาหน่อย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 ไฟท้ายไฟท้ายเอาหน่อย
แล้วไฟตัดสินแล้ว
ขอเติมมันปะอ๋อตูมตามอย่าดันสูงอีกนะครับอาจารย์ตอนนี้จานเช็คออฟออฟไซด์นะมีจานเช็คนะบอกไว้ก่อนรับหน้าเทนฮากไม่ชอบอย่างแรงนะ
ได้ออกไปแล้วไอ้ชิบหาย
ไปแล้วพี่
มันนั่งกอดก่อนขึ้นเครื่องบินน่ะ
เอ้ยเทนตีไม่ชอบ
ตอนนี้เหลือแต่
แต่เอาจริงนะเว้ยหัว
การแทน
เอ้ยแต่เอาจริงนะเว้ยหัวเทนฮากไม่น่าตบจริงนะเว้ย
เออหัวมันใส
หัวมันหลิ่มนะหัวมันแบบว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะเป็นอย่างนั้นอนาคต
พร้อมยังพร้อมยังไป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 มามาเดี๋ยวมันมาลักไก่มันมาลักไก่ไอ้นี่อีกลักไก่วางอีพีอีกดูดีๆอ่ะมันอยู่มันอยู่
ไม่มันออกออกออกนอกเมืองออกไอ้ฝั่งออกนอกเมืองฝั่งไอ้อะไรวะฝั่งดีจีอ่ะ
นี่ไงมันอยู่ไหนอ่ะแล้วเราอยู่ไหน
มันอยู่ก่อนถึงมันอยู่ก่อนถึงโพเล็กอ่ะสนามเทนนิสอ่ะก่อนถึงสนามเทนนิส
โอเคโอเคโอเคเราก็มาลงกันก่อนเรามาลงกันก่อน
กักซ้ายกักขวาได้นะพุ่มหรือแบบกำแพง
เราเล่นบุกมันไวมั่งปะล่ะมึงลองแบบเราวางเสร็จปุ๊บเราลองที่มันไวๆมั่งปะล่ะให้มัน
มันมันจอดรถมันจอดรถเป็นสองฝั่งนะมันเป็นตรงกลางไว้อะ
มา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 มีใครยังไม่มาปะ
ไอเบสวันมีมีมีในตัวป่ะ
เท่านี้ปะ
มีพี่
กูอยากเห็น skill ตัวรอดมึงหน่อยว่ะมึงมึงทิ่มมันแล้วมึงก็วาง อี พี ใส่รถพวกมันเยอะๆแล้วมึงก็วิ่งกลับมาบ้านเราได้ปะทำให้พี่ดูหน่อยดิ
บนเขาสองคันให้เพื่อนใช่ไหม
ประชาชนหนึ่งแล้วก็ผมหนึ่งประชาชนหนึ่งแล้วก็ผมหนึ่ง
ได้ไหมได้ไหมเบสวันมามามามึงมาที่มาเลยเบสวัน
เอ้ยมันรู้
มาเลย
มันรู้แล้วนะมันรู้แล้วนะมัน
เออมาเลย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 
มารีมาหายาว
เรา
เดินนะเราชนระบัมเลยพี่ระบัมเลย
เล่นทิศเรานะเล่นทิศเรานะเล่นทิศเรานะ
ห่วยเอ้ยอะไร
ไม่เซิร์ฟตายเหรอ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายกูอยู่บนรถกูอยู่บนรถกูวาง อี พี ดักตรงพวกนี้
กลับมาที่เรากลับมาที่เรากลับมาที่เรา
มึงมึงวางยางไงเบสวันมึงวางยาง
มันร่วงเยอะมันร่วงเยอะพี่เซิร์ฟมันร่วงเยอะพี่เซิร์ฟมันร่วงเยอะ
ไหนอ่ะ
พี่พี่ไงเมื่อกี้
ตรงกลางเลยรู้
แล้วเพื่อนลงแล้วลงเพื่อนลงแล้ว
ลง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 
กลับมากลับมากลับมาเล่น
เนินนะเนี่ยไอ้เหี้ยเนินนะมึงเสีย
เออรู้แล้วรู้แล้วห่วยเบสวันมึงทำยังไม่ได้เลยน้อง
จุกอยู่ข้างหลังคนเดียวเนี่ย
อี พี พี่
ระวังระวังระวัง
นั่นน่ะ
ขวาเลยขวาเลยขวา
ชุบแล้วชุบแล้วเซฟไปเล่น
เพื่อนทวินหนึ่งศพทวินหนึ่งศพ
ทวินหนึ่งศพทวินหนึ่งศพทวินหนึ่งศพไปทวิน
เอาตัวฟ้าหน่อยเอาตัวฟ้าก่อนหน่อยเว้ย
ศพดิ
เพื่อนนี้ศพเพื่อนนี้เรือผ่านเพื่อนด้วยเรือผ่านเพื่อนหน่อยเรือผ่านเพื่อนหน่อยเรือผ่านเพื่อนหน่อยเอาศพไปด้วยเอาศพไปด้วยเอาเพื่อนหน่อย
ดึงศพรอดึงศพรอ
เอาศพเพื่อนด้วยเอาเพื่อนหน่อย
กูโดนเพื่อนตีตายไม่หยุดเลยว่ะโอ้โหแพ้ว่ะเนี่ยแม่ง
เหี้ยไอสัตว์ไปเก็บ
คือแม่งไอ้เหี้ย quest ง่ายๆแม่งยังทำไม่ได้เลยตอนนี้ไม่ไหววะไม่ไหววะคือแม่ง quest ง่ายๆแม่งทำไม่ได้เลยอ่ะมันจะมาโดน อี พี กูได้ไงวะเจอ อี พี กูวางแบบเนี้ย
เอาศพมันมาหน่อยเข้าวอหน่อยเข้าวอหน่อยเข้าวอหน่อย
เออ
ไปจับอ่ะไอ้เหี้ยพัวไม่เหมาะหรอกอาวุธไอ้เหี้ยโง่ไม่ไหวมือสั่น
ไอ้เหี้ยไฟริมเลกูมีอยู่แปดเก้าคนไอ้เหี้ยอุ้มทำเป็นทำเป็นไอ้เหี้ย
ตัวโดนกูเลยตัวโดนกูเลยตัวโดนกูเลยจ่อจ่อจ่อ
ไอ้เหี้ยตายคนแรกเลยเหี้ยไอ้เหี้ยตายคนแรกไอ้เหี้ย
ไปยอมเรื่องกับยอมควายเอ๋ยควายเสี่ยว
ไปไป
เหี้ยเหี้ยเอ๋ย
ไม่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 
เหี้ยเอ๋ยเหี้ยเอ๋ยเหี้ยเอ๋ย
แน็กแน็กเพื่อนแน็กเพื่อนแน็กเพื่อน
เอ้ใครใครมีเสียงในแอร์ดอกว่าเออเออ
เออเออเออแค้นเหรอมึงแค้นเหรอแค้นหน่อยแค้นหรอกูถามมึงแค้นหน่อยพี่อ่ะ
เออมึงอุ้มก่อนตอนเนี้ยมึงอุ้มไม่ชนะก่อนไอ้เหี้ยมึงก็ยังศูนย์แต้มอยู่มึงอย่าเพิ่งด่าเว้ยเอ้ยเหี้ยภาพแม่งคุ้นจัดเลยว่ะแก๊งแนวนี้สัตว์โอ้ภาพแม่งคุ้นจัดเลยมึงอุ้มก่อนไอ้เหี้ยตอนเนี้ยมึงอุ้มไม่ชนะก่อนเว้ยมึงอย่าเพิ่งด่า
เฮียเอ๋อ
เหมาะสุดแล้วไอ้เหี้ยเก็บมะเขือเทศอ่ะไอ้เหี้ยเนี่ย
โอ้สีสูตรสีสูตรมันก็เหมือนมะเขือเทศอะสีสูตรมันอะไอ้เหี้ยไม่ใช่เรื่องหมูนะมะเขือเทศไอ้เหี้ย
ขาวมัน
กูกระทืบแม่งต่อดีกว่ามั้งไอ้เหี้ยว่าแม่งด่ามึงเลอะเทอะไปแล้วว่ะสัตว์
เออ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 
ชิวชิวชิวเออเออเออ
เหี้ยไอ้เพื่อนเพื่อนบอกว่าเพื่อนบอกว่าอย่าบัฟใน airdrop มันบอกว่าเปล่าผมบ้าผมบ้าพี่เซิร์ฟผมบ้าพี่เซิร์ฟ
ปัญญาอ่อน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 ด่าอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย
ด่าพี่
ปัญญาอ่อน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 เสี่ยว
ไอ้ดำมันก็ต้องมีแสงหน่อยอ่ะ
เออไอ้เหี้ยเออเออเออปัญญาอ่อนเออปัญญาอ่อนเออปัญญาอ่อน
หล่อแล้ว
หล่อแล้วหล่อแล้วหล่อแล้ว
แค้นดิมึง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 แค้น
มึงไปหา
ไม่มึงอุ้มมือไอ้เหี้ยมึงเลิกขี้ฟันนั่นสักทีได้ไหมมึงอุ้มมือทำอะไรสักอย่างได้ไหมหรือว่ามันอุ้มไม่ไหวหรือว่าไงวะเนี่ยไอ้เหี้ยกูอะไปไม่ไหวแต่พวกมึงเนี่ยไม่กล้าอุ้มหรอกไงอะไรวะเนี่ยเหี้ยแม่งมาถึงยุคที่แบบว่าตีกันแล้วมายืนด่าแล้วเหรอวะดูมัน
ด่าด่าแล้วยังโง่ด่าแล้วยังโง่อย่าด่านะยี่ขยำเข้าใจไหมเนี่ยด่าให้มันรู้โง่ไอ้สัตว์
รออะไรอ่ะเฮียฉีดยาเถอะหมอไม่เต็มแล้วไอเนี่ย
เอาเข้าโรงพยาบาลด่วนเลยไอ้เหี้ยเนี่ย
ดึงไปเลยเนี่ยไอเนี่ย
ไม่
ไม่เต็มไอเนี่ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอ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 แล้วพอแล้วเออปัญญาอ่อนพอแล้ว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 
พอ
พอในคอ
ชุบเลย
เออปัญญาอ่อนพอแล้ว
แยกย้ายแยกย้าย
พอแล้วพอแล้วแล้วเป็นเหรอ
อย่าด่าแน่ดอกอย่าด่าแน่ดอกอย่าด่าแน่ดอก
พี่จุนพี่จุนกระดาษแน่ดอกพี่จุนกระดาษแน่ดอกกระดาษแน่ดอกพี่กระดาษแน่ดอก
เอ้ยพอแล้วพอแล้วเออปัญญาอ่อนพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เกินเวลาแล้วเกินเวลาแล้วพอพอพอ
หมดหมดโควต้าแล้วหมดโควต้าแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
ยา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 
อย่าอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด
หยุดหยุดสวยรู้มือ
พอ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 เกินเวลาแล้วพอพอ
เออปัญญาอ่อนพอแล้ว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 
สามสิบแล้วเขาเล่นถึงแค่สามสิบพอพอ
เล่นต่อก็ได้นะไอ้เหี้ยเอาจริงๆเดี๋ยวกูโทรไปถามเลยเล่นต่อก็ได้นะไอ้สัตว์กูเริ่มฉุนจัดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เหมือนเหมือนจะไม่อุ้มครับ
ไม่คุยกันไว้ครับ
อันนี้คือเราเอาขึ้นรถได้เลยไหมครับ
ทำไมมันไม่เข้าวะหมอคะหมอโรงพยาบาลรอเดอร์หลายศพเดอร์
ปกติคือเขาบู๊อย่างนี้ตลอดเลยเหรอพี่เบ
กูไม่ไหวกับมึงละเอาไง
ผมกระตั
เดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวค่อยคุย
แล้ว
กูอยากจะอื้อหือมันนานไปเปล่าวะ
แล้วก็เรียกตำรวจมาหน้าโรงพยาบาลด้วย โอเค พี่เอากลับประมาณสี่สิบคน
ทำไมต้องจบเพราะว่าผมผมไอ้นี่ไงอยากให้น้องมันรักษาตัวไงไอ้เวทอะอยากให้น้องมันรักษาตัวก่อนไม่อยากให้มันมานั่งคิดอะไรมาก แต่เหี้ยแก๊งแม่งก็ควรต้องตีนจัดเลยวะเหี้ยบางคนอะโฮ้ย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 เดี๋ยวลองโทรไปถามก่อนว่ามึงอยากเล่นเปล่าถ้าอยากเล่นก็ไม่ต้องจบหรอกเดี๋ยวลองโทรไปถามก่อน ว่ากูเล่นได้นะเฮียสบายเลยกับพวกมึงอะไอสัตว์
เอารถไอเอารถ
กูเล่นได้ยาวๆอะกับพวกมึงอะไอเฮียกูพูดตรงๆเว้ย
โอ้ย
มึงเก่งจริงแต่กูบอกให้ว่ากูเล่นกับมึงได้ยาวๆอะจนมึงรำคาญอะ
เออวะ
ขอลุกกันเด้อขอลุกก่อน
เออเอา
โอ้ย
เออค่อยๆถอยเด้อ
รถใครอ่ะรถใครอ่ะ
ไอ้สโนมมึงก็เอารถออกดิน้อง
รถออกหน่อยดิรถออกหน่อย
มึงก็มึง
ไว้มึงอุ้มมึงก็ไม่เออแล้วไอสัตว์กูให้มึงอุ้มเลยไอ้เฮีย
เออ
มึงพูดเอาหล่อหน้าพูดเอาหล่ออะหน้างานอะหล่ออยู่เว้ยแต่มึงก็ต้องยอมรับว่ามึงก็อุ้มไม่เออเหมือนกันเนี่ย
ใส่เท่าไหร่นะพี่
สวยสวยสวยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ว่าไง เอ้าทำไมเข้ามาเวลานี้อ่ะ
เออแป๊บนึงถามก่อน ฮัลโหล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 
เซิร์คฮัลโหลพี่
มึงกูอยากรู้ว่าพวกมึงอะอยากจบเปล่ากูเล่นต่อได้นะกับพวกมึงอะสบายเลยนะ
ตอนเนี้ยพี่
เออแบบยาวๆเลยอะแบบไม่ต้องจบก็ได้รอไอ้เวทกลับมาก็ได้นะ ไม่ก็กูเห็นพวกมึงซิ่งจัดเลยอะเอามึงมึงเอาเบอร์มาดิเดี๋ยวกูโทรคุยเอง
ไม่
ไอ้เหี้ยกูอะให้เกียรติเวทเว้ยแต่พวกมึงอะไม่ให้เกียรติกูงั้นก็ต้องดิวกันหน่อยอะไอ้สัตว์อันนี้มันชื่อใครนะไอ้ดัตใช่ปะเดี๋ยวกูจะเอาตัวฟาร์มเนี่ยแหละตบพวกมึงไอ้สัตว์เดี๋ยวกูค่อยเปลี่ยนรายชื่อกูเองเดี๋ยวกูตบพวกมึงก่อนไอ้สัตว์ก็หาปากดีเบอร์เหี้ยแฟงเบอร์เลยเบอร์นี้ใช่ปะ
เอาจากอัน
เฮ้ย
อัน
ฮัลโหลฮัลโหลพวกมึงอะอยากจบเปล่ากูกูเล่นได้นะแบบรอรอเล่นรอยเวทกลับมาเลยอะได้นะ
อ๋อกระเป๋าสามสองเจ็ด
อืม
มีสิบอัน
ไปกันเลยไง
อะไรนะพี่เซิร์ค
มึงมึงมึงอยากเล่นกับกูเปล่า
โอ้ยโอ้ย
กูเล่นรอกูเล่นรอยเวทกลับมาได้นะกูจะบอกให้
ก็หมดตีหนึ่งครึ่งพวกผมก็เลิกแล้วไง
ไม่แต่กูเห็นเหมือนเหมือนมึงมีอะไรในใจกันอะคือถ้ามันมีอะไรในใจก็เล่นกันเลยก็ได้มั้งกูว่าแล้วรอให้เนี่ยรอให้ไอเวทกลับมา
เอาแต่พี่เลยอย่างนั้นอ่ะอยู่นี่พี่จุกเขาเขาบอกเขาจะเล่นต่อนี่บอกว่าอะไรไม่รู้เนี่ย
เล่นเลยก็ได้มั้งไอ้แบงค์กูว่าเล่นเลยดีกว่ากูเล่นเลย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 
ถ้าถ้าถ้าเล่นต่อก็ต่อวันอื่นนะพี่
เออได้ได้ได้เล่นเลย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 กับพวกมึงอ่ะเล่นเลยเล่นเลย
ได้พี่ได้
เฮ้ยกูกูเอ้ยกูเปลี่ยนไอ้ยเป็นนึงนะเอ้ยกูกูเอ้ยไหนวะพูดอะไรวะเฮ้ยฮัลโหลเอ้ยกูเปลี่ยนใจแล้วกูไม่จบแล้วนายบ๊อบเล่นเลยไอ้สัตว์
เซ็ตของเลยพวกผมอยู่กระดาษอาติ
ไม่ไม่มันมันมันน่าจะหนีนะแต่กูว่าเล่นเลยเว้ยหลังจากนี้มึงก็เล่นแม่งเลยสัตว์
ทำไมอ่ะ
แม่งยืนบัฟศพปัญญาอ่อนจัดเลย
กูกูแค่แบบ ไม่กูว่ามันจบไปแล้วอะไม่แค่เนี้ยคือมันนิดนึงอะไอ้เหี้ยมันต้องนิดนึงอะถือแม่งเลยสัตว์
ชอบชิบหายตอนที่มันบัฟแล้วบอกว่าอย่าหยุดอย่าหยุดเอ้ยหยุดได้แล้วอย่าหยุดได้แล้ว
คุณหมอครับ
ยังอยู่โรงพยาบาลไหม
ชอบอ่ะก็ชอบจัดเลยนะแบบเลยเวลาอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าอย่า
ลองดูข้างใน
อย่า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 หยุด
พี่หลักเขียวคนหนึงเนี่ยหลักเขียว
อย่าอย่า
อย่าแม่งล้อ
ถือแม่งเลยเหี้ยถือแม่งเลยเอาแม่งเลยไอ้สัตว์
หน้าโรงพยาบาลพี่ไปหน้าโรงพยาบาลแล้วพี่เซิร์
เอามาเลยเอามาเลยเอามาเลยไอ้เหี้ยมันต้องมันกวนมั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 นเจ็ดแหลนมึงก็เอาแม่งเลยเว้ยไอ้สัตว์
คุยกับมึง
พี่อยู่ไหนพี่
ตรง
ไหน
สีส้มอ่ะรถคันสีส้มอ่ะ
อยู่ไหนมันอยู่ไหน
สี่แยกสี่แยกสี่แยกโรงพยาบาลอ่ะ
เออเดี๋ยวไปไปดิไอ้เบสวันไปดิเข้าวอดิ
ไม่ผมอยู่ในวอลผมนึกว่าพี่จะลงไปเบิกรถ
เว้ย
แล้วผมขอไปนอนได้ไหมครับพี่ผมทำงานหกโมงเช้าอ่ะ
อะไรนี่คือมึงรอคุยกับกูเหรอพวกมึงอ่ะ
เออมึงมึงจะเอาต่อหรือยังไง
เออเอาต่อเลย
ไม่ไม่วันนี้ได้ไหมขอวันอื่นได้เปล่า
ทำไมวะ
น้องมันไปพักหมดแล้ววันนี้น้อง
ทำไม
มันตีถึงมันมีมันมีมันมีดื่มมีดิ้งกันไปหมดแล้ว
ก็มันก็เรื่องของมันไงไอ้เหี้ย
เออ
เอาถ้าตีเอาได้ก็ตีต่อก็ตีได้เอาเลยชิเชลชิเชล
จุกแล้วตี
อืมมันมีกี่คนวะถ้าถ้ามันมีกี่มันมีคนเดียวอู้มันยากอยู่นะ
ก็แยกแยกกันหาก่อน
มึงหามดิ
ลานชมพูก็ได้พี่เขาชอบอยู่ลานชมพู
สันเลยนะเว้ยตอนกลางตอนคือเห็นแม่งปาล์มอยู่อะเอาแม่งเลยอะเอาแม่งอย่างเดียวอะมึงมึงก็บอกมันอะเอาพวกตีปากมึงอะมึงเอาอะมันชอบด่ามึงนี่ในไฟตัวฟาร์มอะ
พูดสวยไปดิถ้าไม่ฟาร์มมันจะมีของได้ไงล่ะ
ตี้มันทั้งแก๊งยังเป็นรวมกันเก็บมะเขือเทศอยู่เลย
เขาด่าเราเขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่กระดากปากเลยเนาะเขาก็ยืนอยู่ข้างเราอะ
ไปเลยถ้าถ้าถ้ามันถ้ามัน feel แบบไม่อยากร่วมโลกกันก็จัดไปเลยยาวๆอะกับพวกเนี้ยสบายอยู่แล้ว
ปล่อยมันพูดไปจับปืนแก๊งมันจับปืนเมื่อไหร่ก็บอกด้วยแล้วกัน มันจับมือไว้
ดีเว้ยดีกับเมืองเว้ยไอ้เหี้ยแบบเนี้ยไอ้สัตว์ดีกับเมืองเว้ยกูจะบอกให้ รักกันมากไอ้เหี้ยแม่งไม่สนุกหรอกไอ้สัตว์เกลียดกันไปเลยไอ้เหี้ยใช่ไหมคนดูรักกันมากอ่ะแม่งไม่สนุกหรอกเกลียดกันไปเลย จบง่ายดีเฮ้ยเออซัดไปเลยซัดไปเลยของทำมาเพื่อเล่นเว้ยเอาง่ายของกูมีเยอะมากอ่ะเล่นกับพวกมึงได้เรื่อยๆอ่ะไม่มีทีซีด้วยสัตว์กูเล่นกับพวกมึงได้เรื่อยๆอ่ะกูพูดเลย ของกูมีเรื่อยมีเปื่อยจริงอ่ะกูจะบอกให้ ของกูอยากเยอะอ่ะ
เจอโรงพยาบาลบ้า
ไป
นี่โอเค
ในแถว
ไม่จบแล้วจบแล้วต่อให้เราแพ้แล้วก็ตีอีกได้ได้อีกนี่ถูกต้องปะเพราะว่ามันไม่ได้มีเมืองทีจงทีซีนี่จริงไหม
วนอยู่แก๊งเตอร์
ไปหลังสนลงอยู่ตรงเอ่อเอสไอยูไปหลังสนเอ่อเลี้ยวออกขวา
อ้าวใช่ดิสไตล์ผมอ่ะอ้าวแคทไม่รู้กันเหรออ้าวติดตามอ้าวไม่ได้ติดตามมานานเหรอรู้สไตล์ผมเด็กขี้แคสอยู่แล้วเว้ย
แก๊งเตอร์วนไปหน้า
อ้าวสไตล์ผมไม่รู้เหรออ้าวสไตล์ผมเด็กขี้แคสนะรู้เปล่าน้อง
วนออกซ้าย
ถ้าเบาบางและหอมคออ่ะมันก็อยู่กันได้อยู่มันก็มันก็ได้อยู่แต่ถ้ามันเลอะแล้วฟุ้งเกินไปมันก็นิดนึงเนาะ
ไปโรงพยาบาล
สไตล์กูเด็กขี้แคสเหมือนเดิม
ล้างน้ำที่ร่วงว่ะ
สบายสบาย
อยู่ไอ้นี่รังรัง
อยู่อยู่เอออยู่รางรถไฟไปหลังหลังสนหลังรถไฟขึ้นไปหลังสนตรงร้านเย็บผ้าไปไหนวะ
สบาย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 
ออกไปทางไอ้นี่บ้านบ้านหัวใจ
สบาย
ตรงข้างไฮเวย์
วันนี้เล่นเหมือนแบบเล่นเหมือนแบบผมเล่นแบบว่า feel แบบว่าเออมิตรไมตรีอ่ะมิตรไมตรีอ่ะมิตรไมตรีอ่ะวันมึงด่าแบบไม่เอาไม่เอาไม่เอาใครเลยสัตว์ เว้ยเหี้ยเด็กน้ำลายยืด
แถว
สกอร์มึงลืมไปหรือเปล่าวะสกอร์ศูนย์ศูนย์นะไอสัตว์มึงลืมไปเปล่าวะมึงลืมเหี้ยแล้ววะสกอร์ศูนย์ศูนย์นะน้อง
เขาไปนะมันเหินขึ้นเขาไป
ไอ้เหี้ยมึงด่าเหมือนชนะกูไปแล้วอะสกอร์ศูนย์ศูนย์นะน้องมึงรู้ปะเนี่ย
ไปบ้านหัวใจอ่ะ
สกอร์ศูนย์ศูนย์เฮ้ย เล่นแบบเนียนนะครับ
เนินอยู่
หลังจากนี้เล่นแบบเนียนตาเลย
ทำไมกูไม่เห็นเลยวะ
โอ้เหินเขาไกลๆเลยอะฝั่ง
เออทรงมายืนด่านี่คุ้นตาจัดเลยเว้ยเฮียทรงมายืนด่าเนี่ยไอ้เฮียตีเขาตายแล้วมายืนด่าแล้วไม่ห่อไม่ทำเฮียอะไรทรงแบบคุ้นตาจัดเลย คุ้นตาจัดเลยเฮียทรงแบบ ไม่ได้เลยอะทรงเนี้ย
ใครเห็น
ทรงนี้ไม่ได้เลย
เจอแล้วอ่ะออกไปทางนอกเมืองวะมันหนีไป
ทรงนี้ไม่ได้จริงเว้ยเฮียทรงนี้ไม่ได้จริงเว้ยตีเขาตายแล้วมายืนด่าเขาอะ
ตรงกระหล่ำไม่มีอ่ะ
J J K ผมใครทำแบบนั้นผมด่าตลอดเลยนะเว้ยคือถ้าฝั่งศัตรูเขาตายหาหมดแล้วอะผมจะบอกเลยว่าเลิกบัฟเลิกบัฟคือผมทำตลอดเลยเว้ยแต่อย่างว่าไม่ใช่ เจ เค อะเนาะไอ้เหี้ย
เจอแล้วอ่ะ
เล่นสบายอะวันเนี้ยผมเล่นแบบเล่นสบายมันจบจบๆเล่นสบายสบายชิวๆ feel มันเหมือนแบบว่ามันไม่ชิวก็ก็ช่างมันเถอะชนะไงไฟชนะสองไฟติดก็เข้าใจอยู่
โอเค
นู่นอ่ะกูเดี๋ยวเอาง่ายอ่ะเดี๋ยวกูจะตีพวกมึงอ่ะจนให้แบบว่าลูกพี่มึงเติมไม่หยุดก็ตีอยู่อย่างนั้นอ่ะไอ้เหี้ยกูอยากรู้เหมือนกันว่ะไอ้สัตว์กูตีอย่างเดียวอ่ะเอากูตีอย่างเดียวอ่ะจริง
ผมดักมันสะพานเหมืองนะแบบมันขับผ่านอะไรเงี้ย
ๆใช่ลูกพี่จุกไงรออะไรอะนี่มันไม่เจอเลยป่ะไม่เจอแล้วไม่เป็นไรแต่ถ้ามันเข้ามาฟาร์มมึงก็จัดมันด้วยนะเราอยู่ตลอดอยู่แล้วนี่ถูกต้องป่ะใช่ป่ะเออมึงก็จัดแม่งเลยอุ้มแบบ